สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม
ข้อแปดนะครับเขาบอกว่า วงกลมแต่ละวงเนี่ยมีรัศมียาวห้าหน่วยนะครับอยากทราบว่าพื้นที่ที่แรงเงานะครับตรงนี้เนี่ย มี พื้นที่เท่ากับเท่าไหร่นะครับเราสังเกตก่อนว่า ส่วนที่แรงเงาเนี่ยมันไม่ใช่ รูปที่เราจะสามารถใช้สูตรที่มีในการหาได้นะครับแต่หลักการของเราก็คือเราจะใช้การเลื่อนนะครับเลื่อนส่วนนี้ไปแปะส่วนนั้นส่วนนู้นนะครับจนได้รูปที่เราสามารถคำนวณหาพื้นที่ได้นั่นเองทีนี้เราจะลอง ลากเส้นเพิ่มเติมนะครับเพื่อช่วยในการหาพื้นที่ที่แรงเงา ก็ถ้าเราลองลากเส้นเพิ่มเติมในลักษณะนี้นะครับคือ ลาก ลากเส้นนี้นะครับแล้วก็ลงมาตัดตัดนี่นะครับตามรูปนี้เลยเราจะพบว่าพื้นที่ส่วนนี้นะครับกับพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยมีค่าเท่ากันส่วนนี้เท่ากันส่วนนี้เท่ากันส่วนนี้เท่ากันนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเราสามารถเอาพื้นที่ตรง ตรงส่วนนี้นะครับมาแปะตรงนี้ได้นะครับเพราะมันเท่ากันเอามาแปะให้หมดเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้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 แปะเข้าข้างในนะครับแปะเข้าข้างในมันจะได้พอดีเลยว่ามันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดี นะครับคือส่วนสีขาวนี้จะไม่มีอยู่เลยเพราะว่าเราเอาข้างนอกมาแปะเรียบร้อยนะครับนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าพื้นที่แรงเงาที่เราจะหาเนี่ยก็คือการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้นั่นเองนะครับทีนี้เราทราบว่ารัศมีของวงกลมเนี่ย มีค่าเท่ากับห้าหน่วยนะครับเราก็สามารถใช้หลักตรงนี้เนี่ยไปใช้ในการหา พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสได้นะครับเพราะว่า ตรงนี้เส้นผ่านศูนย์กลางพอดีใช่ไหมครับยาวสิบตรงนี้ก็จะยาว สิบ นะครับเพราะว่ารัศมีห้าตรงนี้ก็สิบอีกเช่นกัน นะครับนั่นคือเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ยาวยี่สิบเซนติเมตรถูกไหมครับยาวยี่สิบหน่วยนะครับยี่สิบหน่วย สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยสามารถหาได้หลายสูตรนะครับสูตรปกติที่ใช้ก็คือ ด้านคูณด้านแต่อีกสูตรหนึ่งนะครับที่ใช้ในการหาก็คือหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับซึ่งถ้าเราใช้สูตรนี้ก็จะสามารถหาพื้นที่ได้เพราะว่าเรารู้ว่าเส้นทแยงมุมยาวยี่สิบ นะครับก็แทนค่าลงไปนะครับจากสูตรนี้เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณเส้นทแยงมุมนะครับเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันด้วยและยาวด้านละยี่สิบนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสองร้อย ตารางหน่วย ครับก็ตอบตัวเลือกที่สี่